พี่มิวสิกแป๊บ อันนี้ใครอ่ะ
พี่มิวสิกเองสี่สองพูดเลขห้องมา
เอออะไรนะเลขห้อง สองศูนย์สี่หกพี่เดี๋ยวผมพิมพ์ให้
พี่หวานแหวพูดอดเล่นด้วยเลย
กดเล่นด้วยเลยทำไมอ่ะ สองศูนย์สี่หกครับ สองศูนย์สี่หกเดี๋ยวผมพิมพ์ให้สองศูนย์สี่หก สองห้าแปดสองห้าแปด
พี่เดอะมาสพูดสองล้านสี่หมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบแปด พี่หกแปดมิกกี้ไงใจอ่ะใครล่ะพูดเล่นด้วย
พี่มิกกี้เล่นด้วยเหรอ ได้ได้ได้พี่มิกกี้เดี๋ยวสลับกันนะ ผัดผัดกันเล่น
พี่หวานแหวพูดเสียใจเต็ม
เดี๋ยวใจเต็มแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวผัดผัดกันเล่นพี่หวาน สลับสลับกันเล่น
พี่ชาเขียวเลิฟเวอร์พูดกดใจแล้วไม่ขึ้น
ขอบคุณรักน้ำมากๆสองอันครับ แล้วก็ขอบคุณเอ่อกุหลาบหนึ่งอันด้วยครับจากพี่มิกกี้ครับผมกดใจไม่ขึ้นเหรอทำไมไม่ขึ้นอ่ะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
โทรศัพท์พังหรือเปล่า กดใจไม่ขึ้น ขอบคุณไอติมหนึ่งอันจากพี่มิกกี้ครับ แป๊บนึงนะเดี๋ยวผัดผัดกันเล่นนะ
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
โอ้ยโอ้ย คนเยอะมากเลยโอ้ย
ได้ปืนแล้ว
เอ้า
อะไรอะไรทวด
เปล่า
ไม่มีปืนเนี่ยคนเยอะมากเลยยังไม่ได้ปืนเลยอ่ะ เฮ้ยยังไม่ตาย
พี่หกแปดมิกกี้ไงใจอ่ะใครล่ะพูดเดี๋ยวมาเก็บห้องก่อน
โอเคพี่ เก็บห้องก่อนเลย ปืนสาม สอง เอาปืนไหมนี่ปืนอยู่นี่
ไม่
ไม่เอาหรอ ไป เดี๋ยวพาทวดไปยิงคนก่อน นี่ทวดโดดเลยโดดตรงนี้ทวดโดดขึ้นเลย โดดเลย โดดไปยังอ่ะ
โดดแล้ว
โดดแล้วเหรอโดดทำไมอ่ะ
หน่อย
มีคนยิงกันอยู่ข้างหน้าพี่
เออ
หัวแตก
Double kill.
ขึ้นรถไหม
ไหนอะ
จะขับขับรถเป็นปะ รู้ใครยิงอ่ะ หัวแตก
พี่ชาเขียวเลิฟเวอร์พูดผมตกเผาซัดไทยเอ้ย
Triple kill.
ผมตกเขาเฉลย ขับไหม
ไม่
ไป เอ๊ะไม่มีสกินรถนี้หรอ ไม่ได้เอามาหรอ
ทำอะไร
<laughs> ตก
หนู
ขับตกสะพานเฉย
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ยิงมันพี่ยิงมัน
พี่ชาเขียวเลิฟเวอร์พูดแกล้งเขาทำไมห้าล้านห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
เอาไปไหนอะ
ไม่ได้เก่งยิงยิงนู้นยิงยิงตรงนู้นก่อน
เอาใครอีกอะ
นู่นข้างหลังหนูบ้านแดงๆหนู
ขอบคุณนะ
เอาปืนยาวๆยิงปืนยาวๆเออนั่นแหละ
ใครอ้าว
อ้าว อ้าวทำไมตุยอ่ะ
ขอบคุณนะ
อ๋อพี่มิวสิกยิงให้แล้ว ทำไมพี่ซอเขาเงียบๆวันนี้ สงสัยวันนี้เขาไม่เอาปากมาพี่ซอ พี่ซอพี่ซอเอาปากมาหรือเปล่าครับ กลัวไม่เอามาวันนี้ พี่แตงพี่ซอไม่เอาปากมาวันนี้ ทำไงดี เขาลืมปากที่บ้านหรือเปล่า
จะเข้าก็เข้า
<laughs> ยิงมันทวดยิงมัน ตรงไปเลยตรงไปเลยทวดตรงไปเลยเจอเจอเลย
พี่ชาเขียวเลิฟเวอร์พูดเรื่องของเขา
เรื่องของเขานั่นนั่นในน้ำเห็นปะอยู่ในน้ำอ่ะยิงมันเลย เออยิงมัน <laughs> ไม่ตาย <laughs> เรื่องของเขาเหรอเรื่องของพี่ซ้อเหรอ ไม่ช่วยพี่ซ้อหน่อยเหรอ
ไหน
ค้างไปละ
ว้า
ไป จะพาไปที่มีคนเยอะๆนะ นี่ตรงนี้เลย
ไปไหนอ่ะ
ขอกระสุนหน่อย
นี่ไงบินบินบิน บินมาเลย ไม่เจอเอ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มันอยู่นี่มันอยู่นี่ มันอยู่นี่มันอยู่นี่ มันเปิดอันนี้แล้ว เปิดคลังแสง น่าจะอยู่ในคลังแสง ตามมาลด
ขอยาหน่อย
จริงด้วยอยู่ที่คลังแสงจริงด้วย เห็นไหมเจอมันไหม
ไม่เห็น
อยู่ในสี่เหลี่ยมๆอ่ะ
เห็นไหม
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยมันอยู่ในสี่เหลี่ยมๆอ่ะ
เอ้า
เอ้า
ไหน
<laughs> มันมาทางไหนอ่ะ สู้ๆพี่ซอ โอ้โหพี่ซอสังหารไปสิบครับผม เอาว่ะพี่ซอตัวตึงแล้ว อ้าว วี ไอ พี แปด เราตายตรงไหนอะเมื่อกี้โอ้เราตายตรงนี้ เฮ้ยคลังแสงไม่ได้ ไม่มีกุญแจนะครับ หาปืนก่อน ได้ปืนละ ทวดได้ปืนหรือยัง ทวดหาย ไม่มีปืนหรอ นี่ปืนปืนอยู่นี่ โทษโทษไปยืนนี่นี่ไปยืนเก็บตรงแสงนี่โทษเห็นปะเห็นตรงแสงปะนั่นแหละยืนรอเลย โทษมีคนมาแล้ว หนีก่อนโทษ ตายแล้วตายแล้วโทษไปยืนที่แสงเลยมันตายแล้วโทษไปยืนรอที่แสงเลยเออเก็บเลยนะโทษเก็บต่อเก็บของที่แสงเลย อุ้ย
อ๋อ
ฮะ อะไรเหรอเก็บของยัง เก็บของยังอ่ะเก็บสิ เนี่ยอันเนี้ยลูกระเบิดเนี่ยเก็บเลย
ของอยู่นี่
อุ้ยเพื่อนโดน ลงไปช่วยเพื่อนก่อน
มือมันไม่กด อันนี้หน้าจอ
กดเลยพี่
ล็อกหน้าจอไอเอ บันทึกหน้าจออัตโนมัติอ่ะ
ไอโฟนเหรอพี่
อืม
skill cooldown อยู่
ไปไหนอ่ะทวด
หน่อย
ไหนมีใครจะเล่นด้วยครับผมมา พี่วิสิกผัดกันนะ พี่อะไรนะเมื่อกี้ พี่มิกกี้พี่มิกกี้มาหรือยังจัดห้องเสร็จหรือยัง ถ้ายังไม่เสร็จเดี๋ยวพี่หวานก่อนพี่หวานพี่หวานอยู่ไหม
พี่มิวสิกเองสี่สองพูดบายบายไปละ
bye bye ครับพี่มิวสิกพี่พี่หวานอยู่ไหมหรือว่าพี่มิมิอะไรนะพี่มิกกี้พี่มิกกี้อยู่ไหมพี่หวานอยู่ไหม พี่มิกกี้ไม่อยู่ พี่หวาน พี่หวานก็ไม่อยู่ ไม่มีใครอยู่เลยทีนี้
พี่หวานแหวพูดอยู่
อ๋ออยู่มาพี่หวาน สี่แปดศูนย์หนึ่งสองห้าแปดพี่หวานมา พี่มิกกี้เข้าไป
พี่ชาเขียวเลิฟเวอร์พูดไปละนะ พี่นัดแฟนไม่อ่านแชท
แฟนไม่อ่านแชท อ่ะพี่มิกกี้มาแล้วเร็วพี่มิกกี้ พี่มิกกี้เล่นไหมสี่แปดศูนย์หนึ่งสองห้าแปดใครจะเข้าก่อน พี่หวานเนี่ยพี่มิกกี้ ใครจะมาก่อน สี่แปดศูนย์หนึ่งสองห้าแปด นี่ใคร นี่คือใคร พี่มิกกี้เหรอ นี่พี่มิกกี้เหรอ มิกกี้คือมิกกี้ พี่หวานเข้าไม่ทันใช่ไหม
พี่หกแปดมิกกี้ไงใจอ่าใครล่ะ พูดไม่
อ้าวไม่ใช่พี่มิกกี้เหรอ พี่คือพี่หวานเหรอ โอเค พี่หวานนี่พี่หวาน เกมหน้า